ครับคู่นี้นะครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับ เพื่อคัดเลือกตัวแทนของจังหวัดหนองคายนะครับ ใครชนะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดหนองคายไปเล่นรอบคัดเลือกตัวแทนเขต4 10 จังหวัดภาคอีสานตอนบนนะครับ พร้อมได้ถ้วยเกียรติยศจากผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายครับเป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนพระธาตุบังพวนวิทยานะฮะกับโรงเรียนหินโงมพิทยาคมนะครับ
ฟ้านะครับ ก็เกมตอนนี้ก็ยังสู้กันที่แดนกลางนะครับ ก็หินโงมได้บอลจ่ายให้หมายเลข10หมายเลข10ส่งออกด้านข้าง ให้หมายเลข7หมายเลข7ล็อก หมายเลข5เขาสกัดหมายเลข7ยิงผู้รักษาประตูสกัดได้ ออกข้างครับเป็นทางด้านหินโงมนะครับเกมกันต่อนะครับ หินโงมได้บอลส่งให้หมายเลข9หมายเลข9จ่ายบอลหมายเลข10หมายเลข10ล็อกจ่ายหมายเลข9หมายเลข9จ่ายให้บอลหมายเลข7หมายเลข7ยิงลูกนี้โอ้โห โกโก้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  ผู้เล่นหมายเลข18หินโงม ทำประตูขึ้นนำ1-0นะครับ ก็หินโงมนะครับ ส่งมาหมายเลข 9
ถามสกอร์ เอารถถามสกอร์
ก็สกอร์นะครับยังเป็นหินโงมนะครับขึ้นนำพระธาตุบังพวน1-0นะครับลูกนี้หมายเลข10ขึ้นมาหมายเลข10ยิงโอ้โหลูกนี้ครับออกข้างไปนิดเดียวนะครับโอ้โหลูกนี้ครับ11หมายเลข11โยนยาว หมายเลข7นะครับของหินโงมสกัดบอลออกด้านข้าง ลูกนี้ เป็นทางด้านพระธาตุนะครับบุกหนักแล้วนะครับเพื่อหวังประตูตีเสมอนะครับ ลูกนี้ยิงครับผู้รักษาประตูจับได้ครับส่งให้หมายเลข9หมายเลข9หินโงมดึงเกมช้า หมายเลข9ส่งให้หมายเลข18หมายเลข18จ่ายคืนหมายเลข9สวยมากครับลูกนี้ตัดบอลไม่ผ่านหมายเลข11หมายเลข11คืนลูกนี้หมายเลข11สกัดได้ลูกนี้หมายเลข9ทำฟาวล์นะครับ ฟาวล์ จ่ายหมายเลข11ด้านข้าง หินโงมยังตั้งโซนครับ หมายเลข9ได้บอล หมายเลข9จ่ายคืนจ่ายพลาดหมายเลข10ตัดบอลได้หินโงมหมายเลข10ขึ้นมาหมายเลข10จ่ายบอล ยิงเองนะครับลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูเซฟได้เป็นพระธาตุครับส่งคืนให้หมายเลข7หมายเลข7จ่ายบอลให้หมายเลข9หมายเลข9ส่งให้หมายเลข10หมายเลข10ยิงลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูเซฟได้ครับลูกนี้ครับโอ้โห ก็ติดตามได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดหนองคายนะครับหรือว่าทางอำเภอก็มีเจ้าหน้าที่พระรักษานะครับประจำทุกอำเภอนะครับ หมายเลข16ได้บอลหมายเลข16จ่ายเข้ากลางโดยหมายเลข11หมายเลข11ออกข้างหมายเลข4หมายเลข4ส่งคืนให้หมายเลข16ตอนนี้นะครับหินงวมก็ตั้งโซนเหมือนเดิมนะครับรอสวนกลับนะครับเพราะว่าได้โอกาสสวนกลับหลายครั้งแล้วครับสวยๆนะครับ ส่วนพระธาตุก็ บุกเดินหน้าต่อไปนะครับหมายเลข11ได้บอลลูกนี้เส้นข้างจ่ายมา หมายเลข7สกัดออกด้านข้างเป็นทางด้านพระธาตุได้บอลครับโอ้ จบครึ่งแรกนะครับเป็นทางด้านหินโงมนะครับยังนำ1-0นะครับ คู่นี้ยังคู่ขี้สูสีนะครับ ก็ทางด้านหินโงมก็ตั้งโซนนะครับรับนะครับเพื่อสวนกลับนะครับครึ่งแรกก็มีโอกาสสวยๆ 2-3 ครั้งนะครับแต่จบไม่ลงนะครับหนีห่างไม่ได้นะครับ ทำให้พระธาตุบังพวนนะครับยังมีโอกาสนะครับ ที่จะไล่ตีเสมอนะครับ กีฬาประเภทเซปักตะกร้อฟุตบอลนะครับ ยังไม่ประมาททั้งสองทีมนะครับ หินโงมหมายเลข9ได้บอลเลี้ยงขึ้นไปลูกนี้โตกับหมายเลข10หมายเลข10ยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูสกัดได้หมายเลข4หมายเลข4ตัดตะบราชบางพวนมาหาหมายเลข10อีกหมายเลข10ยิงลูกนี้โก โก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  โหหมายเลข10นะครับมีโอกาสครึ่งแรก 2-3 ครั้งจบไม่ได้ครับมาดูครึ่งหลังใช้เวลาแค่1 นาทีนะครับขึ้นนำเป็น2-0นะครับ ขึ้นแดนคู่ต่อสู้นะครับ ก็เริ่มเกมกันใหม่นะครับโตกลับเหมือนเดิมนะครับหมายเลข10ได้บอลโอ้โหลูกนี้ไม่ทันนะครับ โค้ชอาจารย์สุชาตินะครับบอก ลูกทีมนะครับเดินเกมนะครับบุกอย่างเดียวแล้วครับ หมายเลข4ใจหมายเลข10หมายเลข10ยิงผู้รักษาประตูจับได้ผู้รักษาประตูกัปตันพระธาตุหมายเลข5ส่งหมายเลข11นะครับตัวทีเด็ดนะครับความหวังนะครับของพระธาตุนะครับหมายเลข11นะครับ จ่ายขึ้นหมายเลข4หมายเลข4โดนผู้รักษาประตูจับได้ลูกนี้ผู้รักษาประตูให้หมายเลข16หลุดแล้วครับหมายเลข16ลูกนี้ว่าไงลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห โกโกโก โก ทำให้หินงอมนะครับขึ้นนำเป็น3-0นะครับ หมายเลข16จ่ายหมายเลข5หมายเลข5ยังส่งหมายเลข9หมายเลข9น่าจะมีโดมนะครับ ในการแข่งขันฟุตซอลนะครับ สภาพอากาศตอนนี้ก็40 องศาแล้วนะครับ หมายเลข7จ่ายหมายเลข9ชุดใหญ่ของหินโงมลงมาอีกแล้วครับหมายเลข10ลูกนี้หมายเลข10ยิงโอ้โห ลูกนี้ครับ นิดเดียวนะครับ ต้องเดินหน้าบุกต่อไปนะครับ จ่ายหมายเลข16หมายเลข16ได้บอลหมายเลข16ยิงติดบล็อกหมายเลข7หมายเลข7โยนยาว พระธาตุหมายเลข4ได้บอล หมายเลข4กระชากลบหนึ่ง หมายเลข9เขาตัด หมายเลข4ยังครึ่งบอลนะครับจ่ายคืนหลังให้หมายเลข17หมายเลข17จ่ายให้หมายเลข9หมายเลข9เข้ากลางหมายเลข9ยิงลูกนี้ พระธาตุโอ้โหติดบล็อกนะครับผู้รักษาประตูเซฟนะครับหมายเลข4ลูกนี้ครับมาชม ก็หินโงมนะครับคุมโซนเหมือนเดิมนะครับ หมายเลข9ตัดได้หมายเลข17ลูกนี้กระชากขึ้นมา ส่งหมายเลข4หินโงมตัดได้โดยหมายเลข7หมายเลข7หมายเลข7จะเฉียบเข้าไปหมายเลข7ยิงลูกนี้โกโก โก โก ลูกนี้วิ่งเข้าไปจูบน้องเลยครับลูกนี้หมายเลข7หลุดเดียวขึ้นมายิงเองนะครับ ทำให้หินโงมนำ4-0นะครับ ชุดใหม่หินโงมนะครับ ก็หมายเลข11จ่ายให้หมายเลข23 23เสียบอลให้หมายเลข17ลูกนี้โอ้โหฟาวนะครับ ลูกนี้ผู้ตัดสิน ใบเหลืองนะครับหมายเลข23นะครับลูกนี้ครับโอ้โห ออกมาชมนะครับลูกฟรีคิกนะครับของพระธาตุนะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญานะครับลูกนี้ยิงโอ้โห หมายเลข11นะครับยิงข้ามคานไปนะครับ สกอร์ก็4-0อยู่นะครับ ก็มาไลฟ์สดกันยาวๆนะครับจนถึงการรับรางวัลเลยนะครับ ก็ได้ถ้วยเกียรติยศเอามาชมเกมครับหมายเลข16หลุดขึ้นมาเหมือนเดิมครับ หมายเลข16ลูกนี้โอ้โหฟาวนะครับหมายเลข17ตัดฟาวนะครับโดนใบเหลืองเหมือนกันนะครับ ดูลูกฟรีคิกหมายเลข9นะครับจะใช้ลูกสูตรหรือว่ายิงเลยนะครับ มาชมเลยครับ ยิงลูกนี้โอ้โห ชนคานนะครับลูกนี้ครับพอเลยนะครับหมายเลข11นะครับ ส่วนหินโงมนะครับตั้งโซนแล้วก็สวนกลับนะครับโดยมีทีเด็ดนะครับหมายเลข10นะครับ บัญชาเกมโดยหมายเลข9นะครับ หมายเลข7ได้บอลไขว้ขึ้นมาให้หมายเลข9หมายเลข9ก็ชากมาแล้วหมายเลข9จ่ายให้หมายเลข10หมายเลข10จ่ายให้หมายเลข18หมายเลข18ถึงบอลหมายเลข18โอ้โหโดนหมายเลข16พระธาตุนะครับตัดบอลออกด้านข้างนะครับ ใกล้จบแล้วนะครับไปปลายเกมแล้วครับ คู่นี้ก็ปลายเกมแล้วครับ โอ้โห ก็สรุปผลการแข่งขันนะครับก็เป็นทางด้านหินโงมนะครับ
ครับก็ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับ ผลปรากฏว่าทีมโรงเรียนหินโงมพิทยาคมก็เอาชนะทีมพระธาตุบังพวนวิทยาด้วยสกอร์
หินโงมนะครับก็เอาชนะไปได้นะครับ 4 ประตูต่อ 0 นะครับเรามาชมภาพบรรยากาศไปเลยนะครับ
4-0 ก็ทีมโรงเรียนหินโงมพิทยาคมครับก็เป็นตัวแทนจังหวัดหนองคาย
หินโงมก็ได้แชมป์นะครับเป็นตัวแทนจังหวัดหนองคายนะครับ เข้าร่วมการแข่งขันในระดับเขตต่อไปนะครับ
ไปเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาเขต 4
มาชมภาพนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดทั้งสองทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพระธาตุบังพวนนะครับ ก็สุดยอดนะครับจนเข้ามาชิงได้นะครับ ส่วนแชมป์นะครับก็ตกเป็นของทางด้านโรงเรียนหินโงมนะครับ ได้แชมป์นะครับ มาดูน้องๆนะครับ น้องจากหินโงมนะครับ คว้าแชมป์ไปครองนะครับ เป็นตัวแทนจังหวัดหนองคายนะครับ ของผู้เล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ก็รอกันยาวๆนะครับ รอรับมอบรางวัลนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดทั้งสองทีมแล้วนะครับ
ทีมแชมป์
ก็ทีมแชมป์นะครับ ก็โค้ชแบงค์นะครับโค้ชแบงค์ครับ ปีนี้นำทีมนะครับให้หินโงมนะครับ ได้แชมป์นะครับ ก็สุดยอดนะครับ
คิดมีความรู้สึกหน่อย
ความรู้สึกนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับ ก็ ทำทีมมาก็เกือบประมาณเกือบ2 เดือนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับกำลังใจจาก ทางบ้านนะครับ หรือนะครับชาวหินโงมนะครับ พวกเรารางวัลที่1มาฝากแล้วครับ ขอบคุณครับ
เยี่ยมสู้ๆ
มาถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหม
ก็สุดยอดแล้วนะครับ ก็รองชนะเลิศอันดับที่1นะครับ ก็เป็นทางด้านโรงเรียนพระธาตุบังพวนวิทยานะครับ ก็สุดยอดแล้วนะครับ ก็รับใบเกียรติบัตรนะครับ แล้วก็ถ้วยรางวัลนะครับ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับ ท่านรณชัยจิตวิเศษนะครับ